สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์ที่อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งในพื้นที่นี้ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ค่อนข้างสูง ในวันนี้อาร์มหรือนายประชาธิปัตย์นพรัตน์ Genc reporter จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นผู้ประสบภัยต้องอพยพออกจากบ้านของตัวเอง จะพาเราไปติดตามสถานการณ์ด้านในโรงเรียน และวัดในชุมชนบ้านเสม็ดเอน ตำบลคลองกระบือ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ติดตามได้จากรายงานค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกผมก็อยู่หน้าโรงเรียนวัดฝ่าพระบาทราชบำรุงนะครับ เราก็จะไปสำรวจดูด้านในกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศของ ห้องเรียนนะครับ และถัดไปนี่ก็คือ โรงอาหารนะครับ โรงอาหารของโรงเรียนวัดฝ่าพระบาทราชบำรุงนะครับ จะเห็นได้ว่า นะครับน้ำ น้ำข้างในนะครับ เกือบจะถึงโต๊ะนะครับ และห้องสีชมพูนี้ก็คือห้องสมุดนะครับ น้ำก็เออท่วมข้างในเหมือนกัน ส่วนนี้ก็คือ อาคารอาคารสองนะครับ หรืออาคารสองชั้นของโรงเรียนวัดฝ่าพระบาทราชบำรุงนะครับ ชั้นล่างนี่ก็ จม น้ำท่วมถึงหมดเลยนะครับ นี่ครับน้องหมาก็ติดน้ำอยู่นะครับ เราก็ เอาข้าวไม้มันนะครับ มันดีใจใหญ่เลยครับ นี่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่เอาข้าวไม้แล้วมาเร็ว รีบๆเลยอ่ะรีบๆเลย ความจำเต็มแล้ว กินเลยกินเลย อ่า ก็คงจะหิวน่าดูนะครับเพราะติดน้ำอยู่ไปไหนไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับน้องหมา ครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ ในบ้านเสม็ดเอนนะครับหรือโรงเรียนวัดฝ่าพระบาทราชบำรุงนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูกันที่ บริเวณวัดฝ่าพระบาทราชบำรุงนะครับ นี่นะครับ ข้างในวิหารนะครับ ก็คือน้ำท่วมหมดนะครับ โอ้ข้างในก็ ลึกประมาณหัวเข่านะครับ ศาลาก็คือ จม จมหมดนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับตอนนี้
ในขณะนี้การเดินทางไปบ้านเสม็ดเอน ตำบลคลองกระบือ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ยังคงต้องใช้เรือในการสัญจรไปมาอยู่นะคะ เพราะว่าจุดนี้เป็นพื้นที่รับน้ำก่อนที่จะระบายน้ำลงสู่ทะเล สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ